จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ ไปที่ไหนสายพันธุ์อะไรไปดูกันครับ สายพันธุ์วันนี้นะครับจะเป็นไก่สวยงามนะครับ หรือเราเรียกว่าไก่โปแลนด์นะฮะสายพันธุ์นี้มีลักษณะเด่นก็คือจะมีจุกที่หัวนะครับผม แล้วก็ตัวแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะแบบขนย้อนกลับนะฮะ เป็นไงครับ น่ารักไหมครับผม ซึ่งชุดนี้นะครับมีลูกค้าจากกรุงเทพมหานครนะครับ เขตหนองจอกนะครับ ได้สนใจนะครับ เลี้ยงไว้เพื่อยามความเพลิดเพลินนะครับ ไว้สวยงามนะครับ นี่เป็นไงครับ น่ารักมากๆเลย โดยสายพันธุ์นี้นะครับ ใครเห็นก็สะดุดตานะครับผม นี่น่ารักมากๆ เป็นไงครับ อันนี้เราก็จัดส่งนะครับ วันนี้เราก็ถึงให้ลูกค้าพรุ่งนี้เลย อันนี้ก็มาโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ว่าน้องไก่หน้าตาเป็นยังไงนะฮะ นี่น่ารักไหมครับ ก็จะมีขนสีกระขาวดำนะฮะ นี่ตัวด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนตัวกลางนะครับ ก็จะเป็นขนสีขาวล้วนนะครับ แล้วด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นขนสีดำแต่หัวสีขาว จากนั้นเรามาวางในกล่องแบบนี้เลยนะครับ มีช่องระบายอากาศเรียบร้อยนะครับผม นี่ ยังไงครับ ครบแล้วนะครับ กับสายพันธุ์ไก่โปแลนด์นะครับผม นี่เป็นสายพันธุ์ต่างประเทศน่ารักนะครับ มีทั้งขนเรียบและขนกลับนะครับผม หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพื่อกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม